โปรช็อปสัปดาห์นี้นะครับอยู่กันที่เลอบอนช็อปนะครับแล้วก็มีของเล่นมาฝากพี่อาร์มเต็มเลยครับ
ทำไมอ่ะทำไมคุณต้องมีของมาฝากปกติคุณจะเป็นคนรีวิวลูกกอล์ฟ
วันนี้ผมมีลูกกอล์ฟเขาเรียกว่ารุ่นประมาณเขาเรียกว่า average player แล้วกันพี่อาร์มก็คือเป็นลูกที่เหมาะกับพี่อาร์มโดยตรงเป๊ะๆเลย
อ่า เฮ้ย speed น้อยใช่ไหมล่ะ
ส speed กลางๆจะใช้น้อยไม่ได้อันนี้มันดูไม่ดี
อ่า อ่า
ซึ่งสองลูกนี้บอกเลยว่าเป็นตัวผมบอกเลยว่าเป็น character ที่เหมาะกับคุณมากๆเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็น Srixon หรือว่า Bridgestone นะครับ ทั้งสองตัวนี้คือเคลมว่าไกลช่วยให้ไกลขึ้น
อืม
แล้วก็คุมช็อตได้ดีขึ้นครับว่า
อ่าเดี๋ยวขอดูรุ่นนิดนึงมันคือรุ่นอะไรกับรุ่นอะไรครับ
อ่ะตัวนี้เป็น Srixon นะครับ รุ่น Q Star Tour นะครับ ส่วนทางด้านขวามือของผมคือรุ่น Bridgestone RXS นะครับผม
อืม
สองตัวนี้คือผมบอกเลยว่าช่วยให้เกมพี่อาร์มดีขึ้นแน่นอน
อ่านะเพราะฉะนั้นแสดงว่านะครับเป็นตัวที่เรียกได้ว่า speed ของท่านนักกอล์ฟเนี่ยไม่ต้องไกลไม่ต้องเร็วมากอยู่ที่ประมาณต่ำกว่าร้อยแล้วกันเรียกว่าอย่างนี้เพราะผมอะอยู่ประมาณนั้นอะร้อยหนึ่งแปดสิบเก้าสิบ
ครับ อ่ะครับผม เมื่อกี้มีมีแอบกระซิบบอกเก้าแปดสิบเนี่ยผมแบบผมแอบจะไม่เชื่อเหมือนกันนะเนี่ย
แปดสิบ ขับขับรถอยู่แปดสิบเดี๋ยวนี้ขับช้าไงแก่ละ
ขับรถอยู่แปดสิบ
<laughs> นะครับวันนี้ก็เรียกได้ว่านะครับเป็นสำหรับท่านนักกอล์ฟเรียกว่าเป็นกลุ่มใหญ่
ครับ
นะครับที่กำลังหาลูกกอล์ฟผมเชื่อว่าสองตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับยังไงก็ตามเดี๋ยวผมจะเป็นฝ่ายลงมือบ้างวันนี้
อ่า
นะเดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงครับ
แต่บอกว่าแอบกระซิบก่อนนะว่าราคาไม่แรงในสองตัวนี้
ดีมากถูกใจผม
ไปลองนะครับวาม
ลุย
เดี๋ยวผมจะให้วามนะครับเลือกตีตัว Bridgestone RX ก่อนนะครับว่า feeling ความนุ่มความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ได้ครับ อืม
ลูกนี้ครับ
ได้ครับ
Bridgestone ครับเหล็กอะไรครับวาม
เลขเจ็ดนะครับได้สักร้อยห้าสิบก็พอละ
เอาอีกแล้วถ่อมตัวอีกแล้วครับวามครับ นี่
ตรงนี้ดึงซ้ายนิดหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองสักสามลูก
อุ้ย
อืมแต่ระยะดีนะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
ร้อยแปดสิบเก้าลูกนี้โดนไม่ดีครับร้อยแปดสิบเก้า เลขเจ็ด
มีมี มีกระซิบมา
อ่ามาลองดูบอล ready นะครับเดี๋ยวลองดูลูกนี้เมื่อกี้คล่อมนิดนึงนะครับ อืม feeling ดีนะ
จากที่ตีมาสามลูกนะพี่อาม บอกเลยว่าทำไมคุณตีไกลยังอะ
เออใช้ได้นะ ผมว่าลูกนี้เป็นลูกที่ feeling ดีลูกหนึ่งเลยแต่ยังไม่พูด
ยังไม่พูด
เราจะต้องลองอีกยี่ห้อหนึ่งด้วยเทียบกันนะครับจะได้รู้ว่าเป็นยังไงครับ
อ่ะ ได้ครับ เดี๋ยวลองเป็นยี่ห้อ Srixon นะครับตัว Q Star Tour มาลองกันดูพี่อามว่าเป็นยังไงบ้างครับ อื้อหือ เสียงเข้าคุณจะแน่นไปไหนครับวาม
อุ้ย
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 เหล็กเจ็ดร้อยเก้าสิบไม่ดีมั้งไม่ดีมั้งไม่ดีมั้ง
เอาละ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 เกิดเริ่มเกิดปัญหาแล้วครับว่า
เริ่มเกิดปัญหาอุ้ยเลือกไม่ถูก
ตีไกลขึ้นไปแล้วครับอยู่นี่ครับวาม
อยู่ไหนอะ
อื้อหื
นี่เต็ม
อ เสียงนี้น่ารักเหลือเกิน เสียงอย่างนี้น่ารักมากน่ารักเกินไปละ
โอ้ เอาแล้ว
วาม เมื่อกี้เหล็กไปแล้วนะครับอันนี้มีอาการหอบบ้างเพราะตีประมาณร้อยกว่าลูกได้ฮะ
อืม ประมาณเยอะมาก
แล้วเดี๋ยวจะมาลอง driver ก่อน กับตัวไหนกันดีครับวามอยากสลับ
Bridgestone เหมือนเดิมครับ
Bridgestone กันแล้วครับ
มาเลย Bridgestone มาเลย
อ่ะมาลอง
จะได้เรียงไม่งง
ไม่เรียงไม่งงนะฮะ มา driver กับ Bridgestone นะครับตัวรุ่น อาร์ เอ็กซ์ นะครับมีในใจไหมสามร้อยไหมวามลูกนี้
เอาให้เกินสองร้อยห้าสิบก่อน
นั่นแหละเมื่อกี้แอบแบบกระซิบหลังกล้องว่า speed แปดสิบแปดเอง อืมแค่ฟังเสียงนะฮะ แสบหูไปเลยฮะลูกนี้
จะจะเหมาะกับ speed ผมจริงๆห้าเกินสองร้อยห้าสิบไปแล้ว
โดนดีซะด้วย เหมาะไหมวามฟังจาก feeling feeling ดีเลยนะ
โอเค นะโอเคนะ อ่ะเดี๋ยวขออีก feeling ใช้ได้นะครับคือผมผมตีลูกแข็งมากไม่ได้มันมันจะไม่ลอยจริงๆ
แต่ดู launch ก็ดีอะไรก็ออกดีนะวามนะ
spin เท่าไหร่ครับเมื่อกี้
spin อยู่พันแปดเองวาม
พันแปดจริงเหรอโห spin น้อยมาก
ใช่พันแปดหกสิบเอ็ด
เต็ม
เต็ม
ตรงนี้ดี ต่อไปเป็นลูกของ
เป็น Srixon ครับตัว Q Star นะครับผม
Q-Star นะครับเรามาเทียบกันดูนะครับเมื่อกี้ไกลสุดเมื่อกี้อยู่ประมาณสักสองร้อยเจ็ดสิบเก้า
เจ็ดเก้าใช่
เจ็ดเก้าไม่ถึงสองแปดตีสั้นมากครับต้อง
แอบกระซิบกระซิบก็ spin ก็ต่ำอยู่นะประมาณ
เออแต่ spin ต่ำจริง
สำหรับลูก Bridgestone นะ
เต็ม
เต็ม ถามความรู้สึกหน่อยครับเหนื่อยไหมครับ
ครับเหนื่อยครับ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยคือจริงๆแล้วเราเรียกว่าเราเลือกช็อตที่ค่อนข้างโดนเต็มกับเต็มมาเทียบกันแล้วกัน
ครับ
นะเพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่เห็นว่า ประสิทธิภาพเต็มที่ของเขาว่าเป็นยังไง
อ่า
อ่ะเรามาสรุปกัน
เอาเริ่มจากเหล็กก่อนแล้วกันครับแล้วเริ่มที่
เอา feeling ก่อนแล้วนะ
Srixon ก่อน อ่า feeling Srixon ครับ
feeling ของของ Srixon เนี่ย ที่ผมรู้สึกคือลูกที่เข้าเนี่ยระยะมากว่า
ระยะมากว่า
spin เนี่ย ก็ดีกว่า
อือฮึ
นะครับในเรื่องของ feeling ในการโดนบอลเนี่ยทั้งคู่นุ่มทั้งคู่คือ compression คือความความบีบตัวของลูกบอลเมื่อเวลา compress เนี่ยเมื่อโดนเนี่ย ผมว่า feeling เนี่ยเหมาะกับผมมาก
อ่าฮะ
ตีสบายแล้วไม่เหนื่อย
ครับ
นะครับตีแล้วออกจากหน้าไม้เร็วแล้วก็ feeling นุ่มมือ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าตีแล้วโอเค
ครับ อ่า
นะครับอ่ะในเรื่องของตัว
Bridgestone อาร์เอ็กซ์
Bridgestone เนี่ยตัวในการตีเหล็กเนี่ยนะครับ Bridgestone เนี่ย feeling นุ่มเหมือนกัน
อือฮึ
นะครับการออกตัวใกล้เคียงบอกเลยสองตัวนี้ใกล้เคียงกันมากนะครับแต่ในเรื่องของระยะ
ครับ
ระยะเนี่ยตัวของ Bridgestone เนี่ยทำได้น้อยกว่าตัว Srixon นะครับทิศทางเนี่ยผมชอบของ
ครับ
Srixon มากกว่า
อ่า
เพราะ Srixon เนี่ยผมรู้สึกว่าทิศทางเวลาเมื่อเข้าเต็มกับเต็มเทียบกันเนี่ย ลูกมันตรงไปที่เป้าหมายเลย
ครับ
รู้สึก feel ดีกว่าเพราะฉะนั้นถ้าในเรื่องการตีเหล็กก่อนนะ
ครับ
ในการตีเหล็กผมเลือกของ Srixon
อ่าอันนี้ Srixon ชนะสำหรับเหล็กนะฮะครับ
นะครับ อ่า นะครับวันนี้ speed ผมก็อยู่ประมาณเท่าไหร่ปบอส
เมื่อกี้เหล็กอยู่ประมาณแปดสิบเจ็ด แปดสิบแปดประมาณนี้ครับผม
อ่าแปดเจ็ดแปดสิบแปดนะฮะอันนี้ก็เป็น feeling ของของของผมคนเดียวนะครับยังไงก็ตามคนที่ speed ใกล้ๆอยู่แล้วเราร้อยห้าลงมา
ครับ
ผมว่าผมว่าตัวสองตัวนี้ใช่เลยอ่ะตีตีแบบไม่เหนื่อยอ่ะแต่อย่างโปรบอสเนี่ยตีอย่างเงี้ยลูกลูกนั่นหมดเลยปิ้นหมด
ใช่เลยนะครับ มันอาจจะอาจจะไม่เหนื่อยก็ได้นะครับ
ไม่จริงคุณคุณเอาไม่ได้ตี
ไม่เหนื่อยตีไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยหา
เนี่ยฮะดิ้นไปไหนไม่รู้แต่ว่าอันนี้สำหรับบอกเลยคนที่ speed ต่ำกว่าร้อยห้าลงมาเนี่ยมันใช่ตามที่สเปคที่เขาบอกเลย
ครับผม
นะครับเอามาสรุปในเรื่องของ driver กันบ้าง
อ่ะ driver ครับวาม
driver เนี่ยในเรื่องของ
เอาเอาผู้ชนะเลิศก่อนเลยดีกว่า
อ่าผู้ชนะเลิศเนี่ยเมื่อกี้เหล็กของ Srixon ไปแล้ว
ใช่ครับ
driver ผมให้ Bridgestone
ทำไมอ่ะคุณ
ผมรู้สึกว่าระยะที่ได้ชัดเจน มันเหมาะกับผมมากกว่าผมรู้สึกว่าตัวตัว
อือฮึ
Bridgestone เนี่ยเวลานั้นทำระยะได้ค่อนข้างเฉลี่ยหลายๆลูกเนี่ยอยู่ประมาณเกียร์ของผมอยู่มาสองร้อยเจ็ดสิบกว่าหลายลูกเลยทีเดียวนะครับ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบมีไกลสุดเจ็ดสิบปลายเจ็ดสิบเก้า
กลางเจ็ดสิบปลายเจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบสามอะไรเงี้ยแต่ในขณะที่ตัวของ
ครับ
Srixon เนี่ยระยะจะอยู่ประมาณสองหกถึงสองเจ็ดประมาณนี้แต่แต่ตัว
Srixon อืม
Bridgestone เนี่ยอยู่สองเจ็ดถึงสองแปด
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เรียกได้ว่าถือว่าทำได้ระดับหนึ่งดีในระดับหนึ่งเลยแต่
ครับ
feeling นุ่มทั้งคู่นะครับแล้วก็อีกอย่างคือในเรื่องของตัวของ
อืม
Bridgestone เนี่ยผมรู้สึกว่าทิศทางอ่ะคุมง่ายว่ะ
ครับ คุมง่ายกว่าอ่า
อ่าผมรู้สึกว่าลูกมัน compression ของบอลมันเหมาะกับเราแล้วกันเรียกว่าอย่างนั้นแล้วกันเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเป็นเหล็ก
อืม
ผมเลือกตัว Srixon
ครับ
นะครับแต่ถ้า driver ผมเลือกตัว Bridgestone
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นความเห็นของทางรายการเราโดยที่ speed ของผมมีความใกล้เคียงกับลูกกอล์ฟทั้งสองยี่ห้อนี้นะครับแต่บอกเลยว่านุ่มมือทั้งคู่
อืม งั้นก็
feeling ดีทั้งคู่
เสิร์ฟด้วย Bridgestone
<laughs> แล้วแล้วมาขึ้นเหล็กด้วย
ขึ้น Srixon
โอเคแอบเปลี่ยนลูก
แอบเปลี่ยนรูปไม่มีใครรู้ฮะ
ไม่ <laughs> เคยรู้นะครับยังไงก็ลองไปทดสอบกันดูได้นะครับเชื่อว่าทั้งสองยี่ห้อนี้มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับแต่ดีทั้งคู่บอกเลย
ครับ
นะครับ